บูดี้ ฉันเป็นคนเริ่ม โอ้ยฉีกเสื้อมึงฉีกทำไมบูดี้ สัตว์กูฉีกบ้างมึงฉีกทำไมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่านี่มึงจะไม่ตายเหรอเนี่ยไอ้สัตว์มึงแช่งกูหาพ่อมึงเหรอวันนี้แหละกูจะฆ่ามึงเลยวันๆจะเอาแต่ฆ่าจะเอาแต่เผากันไปหาหมอไปนี่มึงคิดว่ากูบ้าอย่างนั้นนะเนี่ยมันไม่มีคนดีๆคนไหนมานั่งเผาโรงเรียนหรอกไอ้สัตว์ไอ้พวกลูกกะเลียมึงเรียกกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าหัวหน้าพวกมึงกำลังแพ้มึงอย่าเดินเข้ามาด้วยนี่มึงจะดูถูกกูมากเกินไปแล้วนะก็เป็นความจริงอ่ะเดี๋ยวพอมึงแพ้เดี๋ยวมึงก็ลุมกูอ่ะมันจะมากเกินไปแล้วดูเหมือนว่าเปิดมาจะได้บวกเลยนะครับไอ้ลิโก้ไอ้น้องไม่ลุมนี่มึงก็ทำหาอะไรไม่ได้เลยนะมึงปัญหามากวะฮะ
What?
ที่มึงแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกมึงไม่ไปหาริชาร์ดไงเฮียไอ้โง่เฮ้ยเป็นไรเหนื่อยเหรอฆ่าบุดีซะเผาโรงเรียนหานี่ทิ้งด้วยเอาไอ้สัตว์เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ขี้แพ้ เอาไอ้สัตว์ฝนตกอีกฉันจะจบแกตรงนี้แหละอะไรวะลุมอย่าห้ามอย่าห้ามจะไปช่วยบุดดี้ เดี๋ยวแผลนายยังไม่หายเลยแต่ฉันไม่เป็นไรนะลอน
What?
ไอ้สัตว์ทวงไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกกูช่วยดีกว่าเพื่อนใช่ลิโก้พ้นเกินไปขอบคุณมากเพื่อนเอ้าคุณดานังหวัดดีบุดดี้ฆ่าพวกมันให้หมดเชี่ยมีพักพวกแล้วกูไม่ได้สู้คนเดียวแล้ว แม่งกล้ามคนละมัดเลยสัตว์กล้ามคนละมัดนะครับคุณดูดิครับ เนี่ย โอ้โหดูท่าเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะ
เดี๋ยวมึงแดกตีนกูไอ้สัตว์
แม่งเตะอย่างก้านคออย่างเดียว มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้วอย่า กดอีกอย่า ไอ้ห่าอย่างโกง
A few moments later.
ไอ้พวก ลุยอิสมึงยังไม่หายโดนกระทืบอีกไอ้สัตว์ มึงรีบตายเหอะกระสอบทรายระดับโรงเรียนก็คือมึงเนี่ยแหละมึงรีบๆสลบไปเถอะแม่งซอยส้นตีนไม่หยุดเลยครับไอ้ห่านี่โอ้ยบุดดี้ focus on ลิโก้ดีกว่าลิโก้อยู่ห้องประชุมขอบคุณมากบ๊อบ หยุดหนีได้เลยขี้ขาดแทนที่จะหนีแต่แกเลือกที่จะมาหาข้าที่นี่นะช่างกล้าไอ้สัสมึงหนีกูแล้วกูจะหนีมึงทำไมวะไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ได้กระทืบมึงเนี่ยก็ได้เข้ามาดิกูว่ามึงรีบไปโรงพยาบาลบ้าดีกว่าสุขภาพจิตมึงเริ่มไม่ค่อยดีเลยสัตว์ คำว่าพ่อใช่กูเป็นบ้านั่นแหละทำไมโซเฟียถึงอยากอยู่กับฉันนักอะตอนนั้นน่ะนางไม่รู้ไงว่ามึงเป็นปัญญาอ่อนขนาดนี้ไอ้สัตว์พูดไม่ไหวนะมึงเนี่ยฮะเฮ้ยกูแค่พูดความจริงกูจะให้โอกาสมึงยอมแพ้เดี๋ยวนี้แหละถ้ามึงไม่ยอมแพ้นะไอ้สัตว์กูจะให้ตำรวจเนี่ยมาจับมึงนี่มึงจะสู้กับกูจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะเอาแต่คุยอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์กูพูดนั่งไม่ได้ยังไงวะไอ้เหี้ยแม่งนี่ทำไม่ตายทำไม่ตาย กูบอกเลยว่ามึงไม่ได้รู้กับวันเนี้ยมึงไม่ได้ไปไหนหรอกมึงอะชนะกูไม่ได้หรอกกูพระเอกไม่เยี่ยวเว้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเหี้ยเกือบไปแล้วเหี้ยกูประมาทมึงไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย <laughs> แต่ไม่น่าไม่เหลือครับเอานี่ไปแดกไป เฮ้ย มึงนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ามึงนี่มันเทพสงครามจริงเลยอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงเป็นที่อะไร อยู่ๆก็ชมเมื่อกี้มึงพูดว่าไงนะไอ้โง่กูกำลังชมมึงต่างหากแล้วใช่กูยอมรับมึงนี่มันเทพสงครามพอใจยังเทพสงครามไอ้โง่ ขอโทษมึงอีกแล้วเหรอบูดี้นี่แกไม่เหนื่อยบ้างหรือไงวะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ตำรวจเห็นสัญญากับแม่ทีนะว่าจะไม่สู้อีกแล้วอ่ะผมสัญญาครับผมจะไม่สู้อีกแล้ว บูดี้ ฉันเป็นคนเริ่ม โอ้ยฉีกเสื้อมึงฉีกทำไมบูดี้ สัตว์กูฉีกบ้างมึงฉีกทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าฉันเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนแห่งวิทยาทานดีไหมแกจะได้มีความสุขมากขึ้นไงฮะกูพูดขนาดนี้มึงปล่อยให้กูพูดคนเดียวได้ยังไงเนี่ย ไม่พูดอะไรกลับมาหน่อยเหรอกูเบื่อแล้วเนี่ยฉันจะให้รอบนี้เป็นการชกต่อยครั้งสุดท้ายของฉันแน่นอนเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยฉันจะไม่ลังเลที่จะฆ่าแกเลยยังไงเล่าอุ้ยลิโก้นี่มันเป็นที่อะไรของมันวะมึงบ้าไว้ชายฮะก็ได้ก็ได้งั้นฉันจะให้ฉายาตัวเองด้วยไอสัตว์ไม่ใช่ประเด็นงั้นฉายาข้ามีชื่อว่าคนจิตแห่งวิทยาทาเป็นไงวะอ๋อมึงนี่แม่งวายร้ายเกรดต่ำชิบหายเลยจะเผาโรงเรียนฝนเสือกตกอีกกูจะซดให้หมด แล้วเดี๋ยวไอสัตว์เกิดอะไรขึ้นไอวายร้ายเกรดต่ำอย่างมึงที่ทำเฮียอะไรก็ไม่ขึ้นไอสัตว์มึงไม่มีทางชนะกูหรอกกูอัดอั้นมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วไอ้เหี้ยมึงมันหน้าหมันไส้สู้กับมึงก็สู้กันตั้ง 2-3 รอบเบื่อหน้ามึงแล้ววันๆก็ถมถุยแต่กู ส่งลูกน้องมากระทืบกูเหี้ยขยะสังคม หุยจ๋อ ไอ้เวนไอ้ บูดี้นอนรถทำไมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบุ๊ด ไม่คุยเกิดอะไรขึ้นบุ๊ดแม่ผมขอโทษผมผิดสัญญาผมกำลังกลับบ้านแม่ เอาขอร้องละอย่าตามฉันมาเลยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่รู้อะว่าแต่นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยก็บูดี้บอกให้ฉันไปรับที่บ้านบ๊อบบี้อะนะ ซึ่งมันแปลกมากๆแถมเขายังไม่ได้กลับบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้วและฉันก็รู้อย่างดีเลยว่าไอ้หมอนี่เพิ่งหายจากแผลมาแล้วไงต่อพอฉันมาส่งที่นี่ฉันก็ไม่ได้กลับบ้านแล้วนะฉันตามบูดี้มาฉันเป็นห่วงเขานั่นแหละ แล้วจะเอาไงต่อกับบูดี้วะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเขาอยากจะอยู่โรงเรียนนี้อีกแล้วนะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะ3 ปีต่อมาเฮ้ย3 ปีเลยเหรอ3 ปีนี้เรียนจบยังวะโอ้ยรถคันนี้มันดูดีนะเนี่ยเดี๋ยวฉันขอเช็คก่อนนะว่าเป็นยังไงอ่ะหาอะไรกินก่อนก็ได้นะอ๋อแล้วก็ไปซื้อบุหรี่ไว้ให้ฉันด้วยนะได้โปรดอันนี้เอาเงินไปอ้าว เฮ้ย โอ้แน่นจัด แน่นจัดเลยครับไอ้หนุ่มหมวกกันน็อกดูไม่ออกเลยว่าเป็นใครอุ้ยที่นี่มัน What the fuck เฮ้ยไอ้เฮียมีคนกำลังจะตกสะพานเฮ้ยเดี๋ยวลุงเป็นไรเปล่า <laughs> ลุงว่าวันนี้มีคนตายแน่นอนเลยสัตว์ขอบคุณที่จ่ายเงินนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะคะเพราะว่า กูจะกินข้าวค่ะไอ้สัตว์ แม่ค้าเฮียอะไรมึงไล่กูออกจากร้านนี้ด้วย โอ้โหพนักงานไอ้เฮียนี่ต้องไล่ออกนะครับหรือว่ามันเป็นผู้จัดการวะไอ้สัตว์น่าเกลียดมาก โอ้นายกลับมาแล้วสินะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฉันเช็คไปแล้วล่ะแบตเตอรี่มันตายแล้วมันพังก็นี่มันก็เวลากินข้าวฉันแล้วฉันกำลังจะปิดแล้วล่ะเดี๋ยวเอารถจอดไว้ดีทั้งคืนแล้วกันนะไอ้เฮียมึงขี้เกียจทำงานนี่หว่าเฮ้ย มึงโอ้จ่ายตังค์ไปแล้ว อะไรวะ นี่ถ้ากูซ่อมรถเป็นนะกูไม่พึ่งมึงหรอก กูว่าแล้วพวกมันต้องมาสายแน่ๆเลย เฮ้ยร้านนี้ เดี๋ยวจมูกนายเป็นอะไร ไอสัตว์บ๊อบบี้ เซนาวอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันก็มานะ ดูชุดสิชุดสวยดีนะเนี่ยอุ้ยเซนาวครับผม อุ้ย ไอสองคู่นี้มันเอากันอีกแล้วครับไม่เจอกันนานเลยอ่ะอุ้ยเจ็บนะ โอ้ที่ฉันยังไม่กอดเลย ใครที่แม่งจะกอดคนที่เจอปุ๊บกำเดาไหลเลยวะ น่าเกลียด บ๊อบนี่นายเจอร้านนี้ปุ๊บนายเลือดไหลเลย โคตรน่าเกลียดตอนนี้ฉันเป็นผู้จัดการของร้านนี้นะเชี่ยโคตรเท่หัวหน้านายนี่เชื่อใจขนาดนั้นเลยก็บางทีเพราะว่าฉันน่ะทำงานมานานแล้วก็ได้จะว่าไปเกิดอะไรขึ้นกับริชาร์ดบ้างนะ อ๋อฉันให้งานริชาร์ดเอ้านักขายกูจะว่าไปบ๊อบมหาลัยเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้ฉันยังปวดหัวอยู่เลยกับโปรเจกต์ทางเดียวบ๊อบทางเดียวอะไรอะ drop แม่ง <laughs> จะว่าไปลาดินงานเธอเป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไปมหาลัยอ่ะ เย้เคทำงานเป็นหน่วยเขาโกเนี่ยไอสัตว์เงียบๆดิตะโกนมันประกาศให้เขารู้ไอสัตว์ ยังไงก็เธอฉันไม่อยากเชื่อเลยอะว่าคุณอบิมายูจะทำอะไรแบบนั้นน่ะพอจบสงครามวิยาธาไปเขาก็โดนเปิดเผยตอนนั้นเลย พูดถึงอดีตเนี่ยฉันคิดถึงบูดี้ชะมัดเลย ยินดีต้อนรับครับ ขอมีกัวเล็กหนึ่งกูมาแล้วโอ้ยเฮียมึงหายไปไหนมาเนี่ยในสุดได้เจอกันสักทีครับโอ้ คิดถึงพวกมึงมากเลยเนี่ยไอสัตว์อ่านแชทไม่ตอบกลุ่มแชทก็มีไอสัตว์ทำไปทำไมเนี่ย โอ้คิดถึงเราขนาดนี้แต่เสือกไม่ตอบแชทนี่มันแปลกๆไอ้เหี้ยโทษโทษโทษตรงนี้ฝึกอยู่อ่ะไม่ค่อยว่างเลยเกมเหรอใช่ อย่าลืมมาดูด้วยล่ะ MMA เย็ดเคเฮีย What the fuck ชายหนุ่มที่ไม่อยากสู้ที่สุดชกต่อยเป็นอาชีพมาเซลฟี่กันเซลฟี่กันปกติต้องเป็นร้านนี้ไม่ใช่เหรอที่ขอ เงียบหน้าเอาละ3 2 1 ที่รักอย่ามาสายเย็ดเกียเอาแล้วครับผมคอนเตอร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Trouble Maker นะครับเคเดินทางมาไกลมาก ตอนแรกคิดว่าจะเล่นเป็น funny moment ขำๆ เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ก็เดินทางมาจนจบจนได้นะครับสำหรับเกมนี้แหม่มาถึงช่วงพูดคุยหลังจบเกมแล้ว แหม่เป็นเกมที่ยาวแบบพอดีพอดีเลย นึกว่าจะต้องเล่นเป็น 10-20 part ซะแล้วแม่ง6 part จบแล้ว เพลงมีลิขสิทธิ์ไปเลยเอาเป็นว่าจะเปิดเบาๆไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับเกมนี้ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะพึงพอใจนะ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างมันจะดูงบต่ำไปหมดเลย แต่ผมว่าโอเคอ่ะ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สนุกดี อันนี้มันมีฉาก after ให้ดูด้วยอ่ะ นี่ครับ หลังจากที่บูดี้มันหายตัวไปนะครับบ๊อบบี้แม่งนั่งซึมเลย โอ้โหบะเฮีย เฮียนี่ก็มานั่งเรียนออนไลน์ <laughs> สัตว์ มึงไม่ตอบแชทเลยเหี้ยไอกระสอบทรายนะครับทำงานจกปูนเฉยเลยสัตว์มันก็ดีก็ดียังไม่ทำชั่วก็ดีดีดี ส่วนบูดี้ก็ นี่ไม่ใช่บูดี้นี่ครับ อารันเหรอ อันนี้อูดีนครับ อูดีนเป็นทหาร อนาคตไกลครับคนนี้ ส่วนนี้ก็ไอเกียนนะครับ เป็นนักวาดการ์ตูน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยแต่ละคนนี่ก็ โอ้สองพิธีกร ดูเหมือนว่าจะคงจะทำหน้าที่หน้าเวทีเหมือนเดิมนะ ส่วน ไอ้สัตว์ อาชีพเฮียนี่ ไอ้เฮียไอ้นักวิ่งราวไอ้สัตว์ โดนขังครับเรียบร้อย โดนเซตหยอแน่มึงไงเฮียอ๋อไอ้แก๊งต้นเกมนี่ครับ ไอ้เฟบรีอะเฟบรีมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ยอันนี้บูดี้ซ้อมนะครับ ซ้อม ไปก่อนไปเป็นนักกีฬา MMA แล้วก็จบกับโซเฟียนะครับ ก็ดีนะ อ๋อ อันนี้เช็คเกต <laughs> บ๊อบบี้นี่ชีวิตธรรมดาสุดแล้วครับ อันนี้ โอ้โห ลานีนี่ไปไกล น่าจะไปไกลสุดแล้วมั้ง เชี่ยเป็นหน่วยข่าวกองเฉยเลยสัตว์ หน่วยสืบสวน เฮ้ย ริชาร์ด โอ้ เป็นลูกมือเซดาวได้ไงเนี่ย โอ้โห จบแล้ว โอ้ นักธุรกิจพันล้านกู <laughs> จบอย่าง happy ending ครับทุกคนสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่ดีครับ มีเนื้อหาสอนใจเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้จืดชืดเกินไปนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบจนถึงตอนนี้เลย แล้วเจอกันใหม่เกมหน้าแล้วก็ซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน และผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ดูจนจบซีรีส์นี้เลย แล้วเจอกันครับผม mynemyne บ๊ายบายครับ